สวัสดีครับกับเช้าวันเสาร์นะครับ วันหยุดวันนี้นะครับวันหยุด ผมได้ มาทำงานกะเช้าแล้วครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้เราจะเข้าสวนกันนะครับ สวนอยู่ที่หอพักผมนี่นะครับ เนี่ย ตรงหอพักนะครับ อันนี้จะเข้าสวนกันครับ จะไปดูกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้ากัน เราจะตัด ไปกินกันครับ นี่ครับ คืออันนี้ นะครับ ตัดไว้ให้พี่แอนฟิลกินนะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีสวน กล้วยเยอะเลยนะครับตรงนี้ นะครับเต็มเลย ซึ่งเจ้าของหอเขาบอกว่าก็กินได้นะครับ ตัดมากินได้แต่ว่าห้ามตัดไปขายนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็จะเสร็จ เนี่ยเครือนี้ มีต้นมะม่วง นะครับต้นมะม่วงด้วย ก็มี ต้นไผ่ด้วยครับหน้าฝนน่าจะมี น่าจะมีหน่อไม้นะครับตรงนี้เดี๋ยวได้กินนะครับ ภารกิจช่วงเช้าของผมก็คือนี่ครับ ปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกตะไคร้ไปใส่ต้มไก่นะครับปลูกตะไคร้ เรือขานะครับเรือขากะเพราพริกเดี๋ยวก็จะมาปลูกอีกทีนะฮะ นี่ช่วงเช้า นี่ครับ ตื่นนอนนะครับ อันนี้บรรยากาศเหมือน ความรู้สึกผมเหมือนผมอยู่บ้านเลยนะฮะเนี่ยอยู่บ้านตัวเองนะฮะมี อ่า นี่ฮะ เป็นสวน นะครับ เนี่ย สวนแล้วก็ปลูกผักปลูก อ่าผลไม้กินเองอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยกอไผ่ก็จะเป็นกอไผ่ทั้งหมดเลยครับนี่ หน้าฝนก็น่าจะมีหน่อไม้นะครับซึ่งเจ้าของหอเขาบอกว่าเอากินได้นะครับแต่ว่าห้ามขาย <laughs> นะครับเอานี่เช้านี้ผมก็ปลูกตะไคร้ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีมาปลูก ตรงนี้ มะละกอนะครับมะละกอแล้วก็ ต้นแขนะครับต้นแขไปครับ ตรงนี้ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหอพักผมนี่ เนี่ยตรงนี้ครับ มันเป็นฟิลแบบ เราอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านอยู่ท้องทุ่งนาของเราเองเลยนะครับตรงนี้ซึ่ง น้อยมากนะครับที่แถวโซนอุตสาหกรรมหรือว่าโซนทางนี้จะมีหอพักแบบเนี้ยครับแบบลักษณะแบบนี้ มีสวนมีร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบางทีเราเลิกงานมาเราก็เข้าห้อง นะครับเข้าห้อง อาบน้ำดูทีวีเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนนะครับบางทีสุขภาพจิตเรามันมันแย่อยู่นะครับผมคิดว่านะ มันแย่อยู่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเจอธรรมชาติแบบเนี้ยธรรมชาติบำบัดแบบนี้นะ เลิกงานหรือว่าออกกะมาหรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยเราได้มาอยู่แบบเนี้ยเรา อ่าคล้ายๆเรากลับบ้านต่างจังหวัดไปพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะ ชอบหรือไม่ชอบอันนั้นมันก็ ส่วนบุคคลนะครับว่าจะชอบบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า ผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกอีสานนะครับนักรบที่ราบสูงที่มาทำงานต่างจังหวัดนะครับ ถึงมาเจอบรรยากาศแบบนี้หรือว่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะชอบนะครับบรรยากาศนี้ตอนกลางวันก็นอนใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยครับนี่ฮะเป็นเปลเงี้ยผมว่าโอ้ยบรรยากาศแบบนี้มันสุดยอดแล้ว นะครับกับภารกิจปลูกผักนะครับกับพี่อันฟิน ฮะนี่ ซึ่งลูกก็ได้อยู่แบบนี้บรรยากาศแบบนี้ผมคิดว่า มัน มันดีอะครับดีกว่าจะไปอยู่แบบ ดอกหญ้าในป่าปูนครับเป็นดงตึกอะไรประมาณนี้นี่ ปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปหา ต้นพริกต้นข่าอะไรมาปลูกอีกนะครับ ครับ ปลูกไว้กินนะครับ วันนี้ผักผลไม้ก็แพงนะครับเราปลูกเองนะครับ ต้นมะม่วงก็มี นะครับกับช่วงเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยครับตอนเช้ามีหมอกลงด้วย นะครับมีร่มรื่นดีตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะไปหา แคร่ไม้ไผ่มาไว้นะครับไว้ให้ลูกนั่งเล่นแล้วก็พักผ่อนตอนกลางวันนะครับลมเย็น ซึ่งอยู่ในห้องมันก็ อากาศร้อนครับในห้องมันเหมือนกับว่าตอนกลางวันแดดมันแรงมากเลยครับมันอยู่ไม่ค่อยได้แต่อยู่เราอยู่ข้างนอกก็ลมเย็นดีครับตรงนี้เป็นธรรมชาติมีนกมีอะไรดีตรงนี้นะฮะ หรือว่าน้องไผ่ในเมืองกรุงนะครับผมตั้งชื่อตรงนี้ไว้จุด checkpoint ตรงนี้ก็คือน้องไผ่ในเมืองกรุง นะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้ หอพักในโซนนี้ร่มรื่นครับเงียบสงบดีมากเลยครับ นะครับ ซึ่งผมอยู่ทำงานมาก็ประมาณ น่าจะเกือบ ยี่สิบปีได้นะผมว่า ทำงานมา ผมยังไม่เคยเจอหอพักในลักษณะแบบนี้เลยนะครับส่วนมากถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือจะอยู่ในโซนที่ แถวระยองนะครับที่เคยเห็นนะครับเป็นหอพักในโซนอย่างนี้แต่ว่า ของเขาก็จะเป็นสวนยางสวนอะไรเนาะไม่ไม่ไม่ใช่ เป็นเป็นสวนเหมือนลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็นี่ฮะ ร่มรื่นดี โอเคครับอันนี้ผมก็ จะทำการ เชือด เครือนี้ก่อน อ่าเอาไว้ ให้มันสุกแล้วก็กินนะครับก็จะทำของหวานหรืออะไรก็ว่าไป นะครับกับช่วงเช้าๆนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการทำงาน นะครับอ่ายังไงขออนุญาตอาบน้ำกินข้าวก่อน นะครับ สวัสดีครับกับทุ่งนาน้องไผ่ในเมืองกรุงนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดี นะครับนี่ ปึ๊บ โอเคครับสวัสดีครับ